หลังจากการยุบพรรคไทยรักไทยเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2550 นายจาตุรนต์ฉายแสงได้กล่าวคำปราศัยต่อประชาชนที่หน้าที่ทำการพรรคไทยรักไทยว่า
วันนี้พี่น้องฟังการพิจารณาคดีแล้วก็คงจะเห็นว่า มันผิดคาด เราไม่นึกเลยว่าจะเกิดการตัดสินออกมาแบบนี้ พี่น้องที่เคารพ พวกเราก็เห็นว่า คำตัดสินที่ออกมานั้น เรามีความเห็นแตกต่าง เราเห็นว่า เราไม่ได้รับความเป็นธรรม คำตัดสินนี้ จะมีนักวิชาการทั้งในประเทศและทั่วโลกวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไปแน่นอน เราพูดเพียงสั้นๆขอพูดเพียงสั้นๆว่า คำตัดสินที่เกิดขึ้นนี้ เกิดจากแนวความคิดที่ยอมรับว่า ใครยึดอำนาจรัฐได้ คือความถูกต้อง ใครยึดอำนาจรัฐได้ แม้จะมาจากปากกระบอกปืน ก็เป็นผู้กำหนดความถูกผิดในสังคมได้ พี่น้องประชาชนที่เคารพ เมื่อการตัดสินออกมาอย่างนี้แล้ว แน่นอนว่า ประชาชนทั้งประเทศ ทนรับไม่ได้ แต่ว่าพี่น้องประชาชนที่เคารพ วันนี้ เราต้องพูดเพื่อให้มันมีทางออก อย่าเพิ่งคิดกันแต่เพียงว่า ทำอะไรให้สะใจไปเท่านั้น อย่าลืมว่า พี่น้องครับวันนี้พวกผมนี่ ผมยืนอยู่ที่นี่คุณได้แย่ลงแย่ลงยับเยินลงทุกทีและจะยับเยินต่อไปอีก แต่พี่น้องที่เคารพ เผด็จการที่เกิดขึ้น เมื่อ 19 กันยายนและปกครองประเทศมานี้ เมื่อไม่สอดคล้องกับ อารยประเทศ ไม่สอดคล้องกับพัฒนาการทางการเมืองของสังคมไทย เผด็จการอย่างนี้ ไปไม่รอดแน่นอนพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต่อสู้ต่อไป ต้องเข้าใจว่า พรรคไทยรักไทย ไม่ใช่มีชาวไทยรักไทย ไม่ใช่มีภารกิจเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่จะต้องมีภารกิจเพื่อประชาธิปไตยของประเทศไทย เพื่อให้ประชาชนไทยเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริง ขอให้เรามั่นใจอย่างนี้ แล้วพี่น้องที่เคารพ การต่อสู้ต่อไปนี้แม้ว่าจะลำบากอย่างไร พวกเราจะร่วมกับประชาชนทั้งประเทศเอาชนะเผด็จการให้ได้อย่างแน่นอน พี่น้องที่เคารพครับ พรรคไทยรักไทย เกิดมา เป็นผลผลิตของรัฐธรรมนูญปี 40 ที่เราไม่ได้เขียนขึ้น มีคนอื่นมาเขียนขึ้น และประชาชนทั้งประเทศก็เห็นว่าเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน รัฐธรรมนูญฉบับนั้นต้องการเห็นพรรคการเมืองมีความเข้มแข็งพัฒนา รัฐบาลที่มีเสถียรภาพมีความเข้มแข็งมีประสิทธิภาพ พรรคไทยรักไทย ได้เริ่มต้นขึ้น รวบรวมผู้คนจำนวนน้อยนิด คิดแก้ปัญหาบ้านเมืองในขณะที่บ้านเมืองกำลังมีวิกฤตเศรษฐกิจ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศผิดหวังต่อรัฐบาลในขณะนั้นซึ่งความจริงก็คือพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละ พี่น้องประชาชนในขณะนั้นต้องการหาผู้นำ และก็มีผู้นำอย่างดร.ทักษิณชินวัตรกระโดดเข้ามาอาสาแก้ปัญหาประเทศ พรรคไทยรักไทยได้ทำนโยบายโดยประสานร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกวงการอาชีพ ทั่วประเทศ สร้างนโยบายขึ้นมาและนำนโยบายไปเผยแพร่ปราศัยกับพี่น้องประชาชน จนพี่น้องประชาชนเลือกตั้งมาและพรรคไทยรักไทยได้คะแนนเสียงท่วมท้นจัดตั้งรัฐบาล พรรคไทยรักไทยได้นำนโยบายทุกนโยบายที่ประกาศต่อประชาชนมาใช้ปฏิบัติแก้ปัญหาประเทศทำให้ประเทศพ้นจากวิกฤต ทำให้ประเทศแก้ปัญหาความยากจน แก้ปัญหายาเสพติดแก้ปัญหาของชนบท แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนเกษตรกรและประชาชนทุกสาขาอาชีพ จนในที่สุด เมื่อมีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี 2548 พรรคไทยรักไทยได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศให้ได้คะแนนเสียงท่วมท้นถึง 377 เสียง เป็นพรรคการเมืองพรรคแรก ที่นำนโยบายที่หาเสียงมาใช้แก้ปัญหาประชาชนตามที่สัญญาไว้ เป็นพรรคการเมืองพรรคแรก ที่ได้คะแนนเสียงในสภามากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เป็นพรรคการเมืองพรรคแรกที่จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ที่มีคะแนนท่วมท้นได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย พี่น้องที่เคารพ ทั้งหมดที่สำเร็จมานั้น เป็นไปตามครรลองระบอบประชาธิปไตยทั้งสิ้น ไม่ได้มาจากการยึดอำนาจ ไม่ได้มาจากการเอารถถังมายึดอำนาจ แต่พี่น้องที่เคารพ ก็มีคนบางส่วนไม่พอใจที่รัฐบาลพรรคไทยรักไทยแก้ปัญหาประเทศได้มากเกินไป ไม่พอใจที่รัฐบาลไทยรักไทยติดต่อกับ ทั่วโลก จนกระทั่งประเทศไทยเป็นที่ยอมรับ พรรคไทยรักไทยเปิดการร่วมมือกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มา เขาไม่พอใจสิ่งเหล่านี้ เขาไม่พอใจว่า รัฐบาลพรรคไทยรักไทยนั้น แก้ปัญหาให้ชนบทมากที่สุดเท่าที่เคยมีกันมาในอดีต เมื่อไม่พอใจพี่น้องที่เคารพในระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ อะไรก็แก้ได้ แม้มีปัญหาก็แก้ได้ แต่คนพวกนี้เขามีความคิดว่า พวกเขาเท่านั้นเป็นใหญ่จะตัดสินอนาคตของบ้านเมือง พวกเขาบอกว่ายอมไม่ได้ให้ทักษิณเป็นนายก พวกเขาบอกว่ายอมไม่ได้ให้ไทยรักไทยเป็นรัฐบาล ในที่สุดเขาเสนอข้อเสนอต่างๆที่ล้วนแล้วแต่ไม่เป็นประชาธิปไตยและไปเชื้อเชิญให้ทหารเข้ามายึดอำนาจเมื่อ 19 กันยายน นี่คือภาวะที่พรรคไทยรักไทยประสบ แต่พี่น้องประชาชนที่เคารพ พรรคไทยรักไทยมีภารกิจต้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย พรรคไทยรักไทยต้องต่อสู้เพื่อ นำพาประชาชนร่วมกับประชาชนไปแก้ปัญหาของประเทศ เราจะทำอย่างไรกันต่อไป ต้องตั้งสติ เราต้องตั้งสติครับพี่น้อง ถ้าพูดถึงความเสียอกเสียใจแล้วความลำบากแล้วพี่น้องครับ พี่น้องก็ลำบากพี่น้องผิดหวัง แต่พวกผมที่ยืนอยู่บนนี้เนี่ย ก็ผิดหวังไม่น้อยกว่าพี่น้อง อนาคตนี่พวกเรา เตรียมจะเป็นผู้แทนราษฎรกันอยู่ หลายคนถ้าไปเป็นรัฐบาลก็คงเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีกันไป วันนี้ไม่มีแม้แต่สิทธิจะลงคะแนน แต่เราไม่ได้บอกพี่น้องว่าเพราะฉะนั้นให้มาเห็นใจเรา แต่กำลังบอกพี่น้องว่า เมื่อพี่น้องลำบาก พวกเราก็ลำบากเหมือนพี่น้อง ไทยรักไทยกลุ่มอำนาจเก่าก่อความวุ่นวายที่โน่นที่นี่ เพราะฉะนั้นต้องยึดอำนาจซ้อนทำให้บ้านเมืองเสียหายยับเยินมากเข้าไปอีก เราไม่ใช่กลัวการปฏิวัติยึดอำนาจซ้อนพี่น้อง ใครมายึดอำนาจซ้อน ใครมาทำรัฐประหารซ้ำมันก็จะอยู่ไม่ได้และจะอยู่ไม่ได้แบบไม่มีแผ่นดินอยู่กันหมด แต่ถ้าหากว่า เราไปทำให้เข้าเงื่อนไขเขา เขาก็จะทำลายเราป้ายสีเราทำลายเรายึดอำนาจซ้อนเสร็จแล้วก็ทำลายไทยรักไทยที่พี่น้องรักไทยรักไทยที่พี่น้องอยากให้ฟื้นคืนกลับมาอีก และเราก็จะไม่มีไทยรักไทยอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เราต้องรักษาไทยรักไทยไว้อย่างที่ขึ้นอยู่บนกระดานนี้ยืนหยัดต่อสู้ด้วยอุดมการณ์ไทยรักไทย ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่า วันนี้พรรคไทยรักไทยถูกยุบ แต่ถึงแม้พรรคไทยรักไทยถูกยุบ อุดมการณ์ไทยรักไทยจะไม่มีวันตาย อุดมการณ์ไทยรักไทยนโยบายไทยรักไทยซึ่งเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมของประชาชนเพราะเราถือว่า ไทยรักไทยหัวใจคือประชาชน เพราะฉะนั้นไทยรักไทยนี้ นอกจากไม่ตายแล้วจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เติบโตขึ้นมาอย่างมีอนาคต และเราจะมุ่งหน้าไปเอาชัยชนะอีก พี่น้องที่เคารพ ในการที่จะ ได้ชัยชนะนั้น ต้องเข้าใจว่า บ้านเมืองต้องเป็นประชาธิปไตยเราต้องผลักดัน ขณะเดียวกันเมื่อเป็นประชาธิปไตยแล้ว ต้องมุ่งไปที่การเลือกตั้ง พรรคไทยรักไทยเรามีคนสนับสนุนทั่วประเทศอยู่ ในขณะนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า16ล้านถึง20ล้านคน พวกที่มีอำนาจอยู่ในขณะนี้ ไม่มีทางที่จะยืดการเลือกตั้งออกไปนานๆอย่างที่เขาคิด ไม่มีทางที่จะมายึดอำนาจซ้อนอย่างที่เขาอยากจะทำ ในที่สุดเขาต้องให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น วันใดที่มีการเลือกตั้งวันนั้นคือชัยชนะของไทยรักไทย เพื่อประคับประคองพี่น้องที่เคารพ เพื่อประคับประคอง ให้ไทยรักไทยได้เกิดขึ้นใหม่ ฟื้นขึ้น ยืนสู้ได้อย่างเข้มแข็งและประสบชัยชนะในที่สุด วันนี้เราต้องตั้งสติและต้องไม่เป็นตกเป็นเหยื่อของพวกเผด็จการพระราชประสงค์เราจะไม่ประท้วงคัดค้านต่อต้านคำวินิจฉัยนี้ และขอวิงวอนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ว่าอย่าได้ประท้วง อย่าได้ต่อต้านคัดค้านคำวินิจฉัยนี้ ขอให้อยู่ในความสงบ ขอให้พยายามตั้งหลักด้วยสติและเหตุผล เรามีแนวทางที่จะเสนอต่อพี่น้องประชาชนและขอให้พี่น้องประชาชนทั้งที่อยู่ที่นี่และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศมั่นใจเถิดครับว่า เราจะมีแนวทางที่ทำให้พรรคไทยรักไทยประสบชัยชนะในที่สุดอย่างแน่นอน คตอยู่ พี่น้องที่เคารพ สิ่งที่เราจะทำต่อไปขอประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบดังต่อไปนี้ครับ พวกเราจะร่วมกันจัดตั้งกลุ่มการเมืองขึ้น ให้ชื่อว่ากลุ่มไทยรักไทย คณะที่ทำงานบริหารจัดการพรรคมา จะร่วมกันเป็นแกนนำของพรรคต่อไประยะหนึ่งถึงแม้ว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งกัน เพื่อที่จะทำงานไประยะหนึ่งแล้วจะจัดตั้งการนำขึ้นมาให้มีความพร้อมมากขึ้น พี่น้องประชาชนที่เคารพ เมื่อจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วเป้าหมายของเราต่อไป คือการเดินหน้าตั้งพรรคการเมืองและพรรคการเมืองนั้น จะไม่ชื่ออย่างอื่น จะชื่อพรรคไทยรักไทย พี่น้องประชาชนที่เคารพ ในระหว่างนั้น ถ้ามีอุปสรรคเช่นประกาศคปค.ยังห้ามเราอยู่ เราก็จะไปเรียกร้องให้แก้ประกาศคปค.จะไปทวงสัญญาจากนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์ที่บอกไว้ว่าเร็วๆนี้จะแก้ประกาศคปค.ทั้งสองฉบับ นอกจากนั้นพี่น้องที่เคารพในระหว่างนี้ เราเสนอให้ พี่น้องพรรคไทยชาวไทยรักไทยทั้งหลายร่วมกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เรียกร้อง ให้ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เราขอเสนอเรียกร้องต่อสังคมไทยให้ช่วยกันดูแลเพื่อให้มีการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมเกิดขึ้นตามกำหนดเวลาไม่มีการบิดพลิ้ว เราขอเสนอว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนั้น ขอว่าผู้มีอำนาจทั้งหลายอย่ามากำหนดล่วงหน้า แม้ว่าเขาจะพยายามมาแล้วหลายวิธีรวมทั้งการที่ยุบพรรคและการที่ ตัดสิทธิทางการเมืองของไทยรักไทย แต่ว่าจากนี้ไป เราขอเรียกร้องต่อสังคมโลก ต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ให้ช่วยกันติดตามตรวจสอบเพื่อให้มีการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่กำหนดเรื่องล่วงหน้า และวันใดที่พรรคไทยรักไทยชนะเราขอประกาศ ต่อรัฐบาลนี้ต่อผู้มีอำนาจคสช.ว่า จงกล้าหาญเพียงพอที่จะยอมรับการตัดสินของประชาชน
แล้วให้เราทำอะไรต่อไปฮะ
พี่น้องที่เคารพครับ
ให้เราทำอะไรต่อไป
เป้าหมายของเรา เคยมีคนพูดบอกว่าถ้าหากว่ายุบพรรคไทยรักไทยแล้วจะมีคนไปยึดศาลากลาง ผมได้พูดไปแล้วครับว่า ยึดศาลากลางไม่มีประโยชน์ สิ่งที่ไทยรักไทยจะร่วมกับประชาชนทำคือเราจะมายึดทำเนียบรัฐบาล เราจะรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งทั่วประเทศ พวกผมไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งก็จะไปช่วยปราศัยทั่วประเทศเพื่อให้พี่น้องประชาชนเลือกไทยรักไทยเข้าไปให้เต็มสภาและจะยึดทำเนียบในที่สุด พี่น้องที่เคารพครับประการสุดท้ายที่ผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องและอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ธรรมดาแล้วผมปราศัยอย่างนี้นะครับในการหาเสียงเลือกตั้งทั่วประเทศมาหลายครั้ง มาในการเลือกตั้ง2 ครั้งนี่ปราศัยเป็นสิบสิบครั้งร้อยร้อยครั้ง ในหลายหลายครั้งผมปราศัยแล้วผมก็จะส่งไมโครโฟนต่อให้คนคนหนึ่ง ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาอยู่ด้วยให้ผมส่งไมโครโฟนให้ คนนั้นคือพันตำรวจโทดร.ทักษิณ พี่น้องครับ ท่านทักษิณนั้น ประกาศวางมือทางการเมืองแล้ว ไม่ได้กลับมาเป็นนายก แต่ท่านทักษิณก็มีความห่วงใยพรรคไทยรักไทยเป็นที่สุด ท่านให้กำลังใจพวกเราให้กำลังใจมายังพี่น้องประชาชน บอกว่า ขอให้ เกาะกลุ่มกันไว้ให้แน่นเหนียวเถอะ ร่วมมือกันให้เต็มที่เถอะ ไทยรักไทยต้องสู้ต่อไปได้อย่างแน่นอน ท่านทักษิณ เป็นหัวหน้าพรรคคนแรก เป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย เป็นผู้สร้างนโยบายและนำนโยบายมาบริหารประเทศจนประสบความสำเร็จมากมาย แต่วันนี้ท่านทักษิณ ต้องระหกระเหินจากบ้านเกิดเมืองนอน ต้องอยู่ด้วยความเจ็บปวดหัวใจ ทั้งที่ได้ทำความดีงามให้กับประเทศนี้ไว้มากมาย พี่น้องครับ พรรคไทยรักไทยเรา ยืนยันว่า จะสืบทอดนโยบายพรรคไทยรักไทยที่ได้ร่วมกับท่านทักษิณสร้างขึ้นมา ต่อไปจนถึงที่สุด สำหรับท่านทักษิณนั้นพี่น้องครับ ท่านจะดี ท่านจะมีข้อเสียบ้าง ประชาชนย่อมเป็นผู้ตัดสิน แต่เรื่องข้อหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนั้น จนบัดนี้ก็ยังไม่มีการตั้งข้อหาว่าทักษิณทุจริตเรื่องอะไรที่เป็นทางการ สิ่งที่เราเรียกร้อง ที่เกี่ยวข้องกับท่านทักษิณ มีอยู่2 ข้อ นอกจากว่าเรายืนยันว่าเราจะเดินนโยบายไทยรักไทยที่ร่วมกับท่านทักษิณสู้ต่อไปแล้ว เราขอเสนอข้อเรียกร้อง2 ข้อที่เราจะเสนอต่อไป ก็คือ เมื่อท่านทักษิณระหกระเหินไปจากบ้าน ท่านจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็เป็นสิทธิของท่าน แต่ท่านได้เสียสละอย่างมาก ที่เห็นแก่ความสงบสุขของบ้านเมือง ท่านก็บอกว่า หลังเลือกตั้งหลังบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยแล้ว ท่านจึงจะกลับมาเมืองไทย เราจึงขอประกาศว่า ระหว่างนี้ไปถึงเลือกตั้งเมื่อท่านทักษิณยัง เห็นแก่ความสงบของบ้านเมืองเสียสละไม่กลับมาเมืองไทย แต่เมื่อมีการเลือกตั้งแล้วบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยแล้ว ท่านทักษิณต้องมีสิทธิ์กลับมาเมืองไทยอย่างสง่างาม เรื่องคดีทุจริต หรือคดีอะไรก็ตาม เราไม่ต้องการที่จะไปปกป้องท่านทักษิณด้วยอำนาจนอกกฎหมาย สิ่งที่เสนอมีอยู่เพียงอย่างเดียว ขอให้ท่านได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการยุติธรรมที่ถูกต้อง พี่น้องที่เคารพครับ ข้อสุดท้ายมาถึงในข้างหน้านี้ จะไม่ใช่การเลือกตั้งปกติธรรมดา ที่ประชาชนไปเลือกนักการเมืองที่เขาชอบ หรือคนไหนที่เขาชอบ แต่จะเป็นการเลือกตั้ง ที่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ประกาศให้โลกรู้ว่า เขาไปลงคะแนนนั้น เขาต้องการจะบอกว่าเขาไม่ชอบเผด็จการ จะเป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนชาวไทย ประกาศพร้อมกันว่า เราขอทวงเอารัฐบาลที่เป็น ของประชาชนกลับคืนมา พี่น้องครับ ขอให้เรายืนหยัดต่อสู้ต่อไป ด้วยอุดมการณ์ไทยรักไทยก้าวไปสู่ชัยชนะ เพื่อให้ไทยรักไทยกลับมาบริหารประเทศเพื่อประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ